สวัสดีครับ วันนี้มาเรียนรู้เรื่อง Right Triangle Trigonometry Right Triangle Trigonometry เป็นการหาขนาดของมุมด้วยอัตราส่วนตรีโกณมิติครับ การหาขนาดของมุมด้วยอัตราส่วนตรีโกณมิตินะครับ โดยครูนิพนธ์ ลิ้มพงษานะครับ Right Triangle Trigonometry นะครับ ขั้นแรกมาเรียนรู้ก่อนครับ ตัวแรกที่เราต้องรู้จักครับ sin A ตัวย่อ sin แล้วตามด้วยมุม A นะฮะอ่านว่า sin A นะครับอันนี้ตัวนี้คือเขียนย่อนะครับ ตัวที่สอง cosine A cosine A ตัว A นี่คือมุมครับ cosine A เขียนย่อ S O N S เอ้ย C O S แล้วก็ตามด้วยมุม A อ่านว่า cos A cos A ตัวที่สามครับ tangent A tangent A เขียนย่อว่า tan A ครับ tan A โอเคนะครับ ตัวที่สี่ครับ cosecant A cosecant A เขียนย่อว่า cosec A cosec A ต่อไป secant A secant A secant A ตัวย่อเขียนว่า sec A sec A ต่อไป cotangent cotangent A นะครับ เขียนย่อว่า cot ครับ cot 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 A cot ตามด้วยมุม A นะฮะ cot นะครับ ถ้าจะมี sin cos tan แล้วก็ cosec sec แล้วก็ cot นะครับ อ่ะมาดูเพิ่มเติมครับ cosec A เท่ากับหนึ่งส่วน sin A sec A เท่ากับหนึ่งส่วน cos A cot A เท่ากับหนึ่งส่วน tan A ตัวที่ถ้า cosec A เนี่ย sin A ห้ามเป็นศูนย์ส่วน sec A เนี่ยห้าม cos A เป็นศูนย์ส่วน cot A ห้าม tan A เป็นศูนย์เราคิดว่าถ้าเป็นเศษส่วนนะห้ามส่วนเป็นศูนย์นะครับในหลักคณิตศาสตร์ห้ามส่วนเป็นศูนย์นะครับโอเคนะครับอ่ะเรามาเข้าสู่คุณสมบัติของสามเหลี่ยมนะครับ จะมีสามด้านด้วยกันนะครับนะครับ ถ้าเรายึดมุม A เป็นหลัก มุมนี้เป็นหลักนะฮะจะมีด้านสามด้านครับ ด้านแรกด้านนี้ครับเขาเรียกด้านตรงข้ามมุมมุม A ด้านนี้ตรงข้ามมุม A เรียกว่า side opposite to A side opposite to A ด้าน บี ซี เนี่ยด้าน บี ซี เนี่ยตรงข้ามมุม A ด้านด้าน บี ซี ตรงข้ามมุม A ต่อไป ส่วนด้านนี้ side adjacent to A side adjacent to A adjacent คือประชิด ก็คือด้านประชิดมุม A คือติดกับมุม A นะครับ ด้านที่ติดมุม A ก็คือด้าน เอ บี นะครับนะครับ ต่อไปด้านที่สามนะครับ อันนี้เรียกว่าด้านตรงข้ามมุมฉากนะครับ hypotenuse hypotenuse นะครับ คือด้านตรงข้ามฉากหรือด้าน เอ ซี ถึงแม้ด้าน เอ ซี เนี้ยจะติดกับมุม A ก็ช่าง แต่ไม่เชื่อเพราะว่าด้านตรงข้ามมุมฉากนะครับนั้นจำให้สังเกตนะฮะ มันจะตรงข้ามมุมฉากเห็นไหมครับ ก็คือด้าน เอ ซี โอเคนะครับ อ่าต่อไปครับ ถ้าเราเปลี่ยนใหม่ ถ้าเรายึดมุม C เป็นหลักนะครับมุม C เป็นหลัก ด้านนี้นะครับ เราเรียกว่าด้านตรงข้ามมุม C นะครับ คือด้าน เอ บี เนี่ย ตรงข้ามมุม C side opposite to C side opposite to C opposite คือตรงข้ามนะครับ ด้านนี้คือด้านตรงข้ามมุม C ส่วนเส้นสีแดงเนี่ย side adjacent to C side adjacent to C คือด้านประชิดมุม C นะครับ ตัวต่อไปครับ ถึงแม้ด้านนี้จะติดมุม C ช่างแต่ไม่ใช่เพราะด้านตรงข้ามมุมฉากนะครับ ให้สังเกตนะครับตรงข้ามมุมฉาก hypotenuse hypotenuse นะครับคือด้าน เอ ซี นะครับ ด้าน เอ ซี นะครับ โอเคไหมครับ ให้สังเกตนะครับยึดมุมเป็นหลักนะครับเวลาการพิจารณาจากภาพนะครับ อ่าคราวนี้เราดูภาษาไทยบ้างครับ อ่า ถ้าเรามุม A เป็นหลักเห็นไหมมุม A เป็นหลัก ด้านนี้ด้านประชิดมุม A ด้านประชิดมุม A ต่อไปเนี้ยเส้นสีแดงฮะเขาเรียกด้านตรงข้ามมุม A ด้านตรงข้ามมุม A นะครับ ต่อไปเส้นนี้ครับ เส้นสีน้ำเงิน เรียกว่าด้านตรงข้ามมุมฉากให้มันตรงข้ามมุมฉาก สังเกตว่าไอ้ด้านตรงข้ามมุมฉากด้านประชิดมุม A มันจะติดกับมุม A แต่ด้านตรงข้ามมุมฉากมีชื่อเฉพาะของมันอยู่แล้วนะครับ ให้สังเกตง่ายๆครับ ส่วนด้านที่เหลือก็คือด้านประชิดมุม A ส่วนด้านเส้นสีแดงนี่ด้านตรงข้ามมุม A โอเคไหมครับ อ่าเพิ่มเติมนิดนึงจะมีคำว่าอ่า sin A เท่ากับข้ามฉากนะครับ cos ชิดฉากแล้วค่อยรู้รายละเอียดอีกทีหนึ่งครับนะค่อยรายละเอียด ต่อไป ถ้าเรายึดมุม C เป็นหลัก ด้านเนี้ยเขาเรียกด้านประชิดมุม C ติดกับมุม C ใช่ไหมส่วนด้านเนี้ยมันติดกับมุม C เนี่ยเขาไม่ชื่อเพราะด้านตรงข้ามมุมฉากนะครับเพราะอะไรครับ เพราะมันตรงข้ามมุมฉากเนี่ยตรงข้ามมุมฉากเนี่ยตรงข้ามมุมฉากนะตรงข้ามมุมฉาก ต่อไปตรงนี้ด้าน เอ บี ที่เหลือเนี่ยเขาเรียกด้านประชิดมุม C นี่ครับ ด้านประชิดมุม C ด้านประชิดมุม C เอ้ยขอไปด้านตรงข้ามมุม C ครับขอไปนะ อันนี้ด้านตรงข้ามมุม C โอเคไหมครับมุม C นี่ด้านตรงข้ามมุม C อันนี้ด้านประชิดมุม C อย่าให้สับสนนะครับ ต้องสังเกตดีๆนะครับ โอเคนะครับ อ่าคราวนี้เรามาดูสูตรเพิ่มเติมนิดหนึ่งครับ sin theta theta นี่คือมุมนะครับ sin theta เท่ากับ opposite ส่วน hypotenuse นะครับก็คือคำพูดไทยคือข้ามฉาก sin คือข้ามฉาก ข้ามอะไรข้ามมุมนี้ครับ ถ้าในนี้ถ้าเป็น A หรือ C นะครับ theta นี่คือตัวมุม cos cos theta คือชิดฉากนะไทยคือชิดฉาก tan theta คือข้ามชิดนะครับ คราวนี้ท่านเองใช้ภาษาอังกฤษนะครับ ให้สังเกต sin นะครับจำไม่ยากครับ sin ก็มาจาก S O H กูจะตัวนี้นะ S ก็คือ sin O คือ opposite ตรงข้าม H คือด้านตรงข้ามมุมฉาก hypotenuse นะครับ ต่อไปเราจะใช้ตัว cos ก็คือ C ครับ cos แล้วก็ A แล้วก็ H cas นั่นเองครับ C ก็คือ cos A คือด้านประชิดมุมนะครับ H คือด้านตรงข้ามมุมฉาก ใส่ tan ครับ ก็คือขึ้นด้วย tan T นั่นเองครับ T O แล้วตามด้วย A อันนี้จำง่ายครับ T O A T คือ tan O คือด้านตรงข้ามมุมครับ ข้ามมันเอง A คือด้านประชิดมุมนะครับ T O A นะครับ ถ้าเราจำภาษาอังกฤษครับ แต่จำไทยครับ sin คือข้ามฉาก cos คือชิดฉาก tan คือข้ามชิดนะครับ โอเคครับสรุปแล้วก็จำแบบนั้นแล้วกันครับ อ่ะเราเข้าสู่เริ่มต้นครับ ตัวอย่างครับ sin A เท่ากับ สี่ส่วนห้า อ่า ถ้าไม่เข้าใจแล้วมาดูตรงนี้ครับครูใส่ด้านเข้าไปครับ ด้าน เอ ซี ห้า ด้าน บี ซี สี่ ด้าน เอ บี สาม นะครับ แล้วก็ดูตรงนี้ครับ อ่า นะ sin คือข้ามฉาก sin คือข้ามฉากเนาะ อ่า เราดูข้ามครับ อันนี้ไม่เกี่ยวกับปิดนะฮะ อ่า ตรงข้ามมุม A นะครับ ถ้ามุม A เป็นหลัก ตรงข้ามมุม A ก็คือนี่ครับ บี ซี ยาวเท่าไหร่ครับ ยาว สี่ ตรงข้ามมุมฉาก เอ ซี ยาวไหนยาว ห้า ก็ สี่จุดห้า มีค่ากับ ศูนย์จุดแปด นะครับ sin A ได้ ศูนย์จุดแปด โอเคนะครับ อ่า ต่อไปครับ หา cos บ้างครับ cos A อ่า cos A รู้สูตรก่อนครับว่าจำไม่ได้ cos คือชิดฉาก ชิดก็ชิดมุม A ถ้าเรายึดมุม A เป็นหลักนะครับ มุม A เป็นหลัก ชิดมุม A คือ เอ บี เอ บี ยาว สาม หน่วยนะฮะ ฉากคือ เอ ซี ห้า หน่วยฮะ ชิดฉาก อ่า ถ้าเรียนทันไหมครับ นะครับ อ่า ครูเอาภาพมาใส่ครับ อันนี้ไม่เกี่ยวกับปิดนะฮะ เห็นไหมครับ cos คือชิดฉากนะฮะ ชิดฉาก โอเคไหมครับ ชิดฉาก อ่า ต่อไปครับ tan ครับ อ่า tan ถ้าจำได้ดูสูตรครับ tan คือข้ามชิด อ่า ควรข้ามชิด อะไรไม่เกี่ยวกับปิดครับ อ่า อ่า ข้ามก็คือข้ามมุม A ครับ ก็คือยาว สี่ หน่วย ไปชิดไปชิดมุม A คือยาว สาม หน่วย ก็ สี่ส่วนสาม มีค่ากับ หนึ่งจุดสามสาม เพราะ tan A หนึ่งจุดสามสาม โอเคไหมครับ อ่า ได้นะครับ อ่า ต่อไปครับ ไซน์ มุม C บ้าง มุม C นะ ไซน์ก็คืออะไรครับ อ่า ทวนนะครับ ไซน์คือข้ามฉาก ข้ามฉาก ข้าม ข้ามฉาก อ่า ผมว่า ข้ามฉาก อันนี้ของปิดครับ ข้ามมาข้ามมุม C ครับ ยาว สาม หน่วย ฉากก็คือ ห้า ครับ เป็น ห้า สามส่วนห้า มีค่ากับ ศูนย์จุดหก โอเคไหมครับ ศูนย์จุดหก ถ้าในงงก็ดูสูตรครับ ไซน์คือเนี่ยครับข้ามฉาก ข้ามฉาก โอเคนะฮะ อ่า ต่อไปครับ cos C cos คืออะไรครับ cos ก็คือชิดฉาก อ่าในที่เกี่ยวกับปิดครับ cos คือชิดฉาก ชิดอะไรชิดมุมอะไรครับ มุม C ครับ คือด้านมาชิดมุม C นะฮะ มุม C ด้านนี้ครับ ก็คือยาวนี่สี่หน่วย บี ซี ยาว สี่ ฉากก็ยาวคือ เอ ซี ยาว ห้า หน่วย ก็ได้ สี่ส่วนห้า สี่ส่วนห้า มีค่า ศูนย์จุดแปด นั่นเอง ทันไหมครับ ก็คือชิดแล้วก็ฉากนะครับ โอเคนะครับ อ่า ต่อไปครับ tan C ครับ tan คืออะไรครับ tan ก็คือข้ามชิด อ่า ข้ามชิด อะไรไม่เกี่ยวกับปิดครับ ข้ามก็คือข้ามมุม C ครับ มุม C ยาว สาม หน่วย ชิด ชิดมุม C ก็ยาว สี่ หน่วย ก็ สาม สี่ มีค่า ศูนย์จุดเจ็ดห้า นั่นเอง โอเคไหมครับ อ่า ได้นะครับ อ้าว ครูลองต่อไปครับ เขาจะลองเปลี่ยนขนาดของมุม ขนาดของด้านไปนะครับ นะฮะ ลองดูนะครับ อ่า sin A นะฮะ ศูนย์จุดเลยครับ sin A กับศูนย์ได้ สี่จุดเจ็ด สี่จุดเจ็ดแปด หารด้วย ห้าจุดเก้า คือข้ามฉาก ข้ามมุม A ค่า สี่จุดเจ็ดแปด นี้ ฉากคือ ห้าจุดเก้า คำตอบ sin A ได้ ศูนย์จุดแปดหนึ่ง นะครับ อ่า เปลี่ยนไปหา cos cos A cos คือชิดฉาก ชิดคือ สามจุดสี่หก ฉากคือ ห้าจุดเก้า ได้ ศูนย์จุดห้าเก้า โอเคนะครับ ต่อไป tan A tan คือข้ามชิด เอ้ย tan A ข้ามชิดถูกครับ ข้ามชิดนะครับ ก็คือ บี ซี ฮะ สี่จุดเจ็ดแปด หารด้วย สามจุดสี่หก คำตอบได้ หนึ่งจุดสามแปด โอเคนะครับ ต่อไปกูใช้ sin C มุม C นะฮะ sin C คือข้ามฉาก ข้ามมุมฉาก ข้ามก่อนข้ามคือ เอ บี สามจุดสี่หก หารด้วยฉากคือ ห้าจุดเก้า คำตอบได้ ศูนย์จุดห้าเก้า โอเคนะครับ ต่อไป cos cos C cos ก็คือชิดฉาก ชิดชิดมุม C ก็คือ สี่จุดเจ็ดแปด หารด้วยฉากได้ ห้าจุดเก้า โอเคครับ คำตอบคือ ศูนย์จุดแปดหนึ่ง นะครับ อ่า tan C tan คือข้ามชิด ข้ามคือ สามจุดสี่หก ข้ามมุม C นะฮะ ชิดมุม C คือ สี่จุดเจ็ดแปด ได้ ศูนย์จุดเจ็ดสอง นั่นเองครับ โอเคครับ คุณลองปรับรูปไปดูนะครับ ค่าก็จะเปลี่ยนแปลงตามนะฮะ เห็นไหมฮะ โอเคไหมฮะ ดูมุม A ก็ได้ครับผมปรับไปรูปให้นักเรียนเห็นนะฮะ โอเคไหมครับ น่าจะเป็นแนวทางในการเรียนรู้ได้นะครับ สำหรับวันนี้ขอขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ